สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแฟนๆทุกคนวันนี้เราอยู่กับไทแทนโอเค ทักทายแฟนๆแบบ energy แบบล้นๆให้ฟังหน่อย
ครับ สวัสดีครับไทแทนนะครับ
วันนี้มาทำอะไรกับแพลว
<laughs> ครับผม
แอบ spoil ดีกว่าว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
นี่ก็มาพูดคุยกันครับ ก็ถ้ามีใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับที่ Praewmag ครับ
โอเค ถ้างั้นเราขอคุยกันเรื่อง EP อัลบั้มก่อนเลยดีกว่าว่า จากที่ปล่อยมาตอนนี้ครบแล้ว ไหมทุกเพลง
ครับผม
เล่าถึงที่มาที่ไปนิดนึงค่ะว่าแบบ EP อัลบั้มนี้แบบที่เลือกมาหมด4เพลงเป็นมายังไงบ้าง
EP อัลบั้มนี้นะครับ ก็เป็น EP แรกครับ first EP ของผมเลยก็มีชื่อว่า Your Call นะครับ ก็ใน EP นี้จะมีถึง 4 เพลงครับ ซึ่งแต่ละเพลงผมก็ตั้งใจให้represent แต่ละ mood ของความรักครับ ก็จะมีอย่าง Your Call ก็จะเป็นเพลงที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นตัวเลือกครับ ถ้า Wish Wish ก็จะเป็น แอบรัก แบบ hopeful ครับ แบบมีความหวังครับ ก็อธิษฐานให้คนที่เรารักคิดแบบเดียวกันกับเราครับ ส่วน Angel ก็จะเป็น feel เหงาเหงาเศร้าๆหน่อยว่าเออทำไงเราก็ยังดีไม่พอไม่กล้าบอกความในใจกับคนที่เรารักครับ แล้วก็มี debut single ของผมครับ ซึ่งก็คือ All Night featuring Local ที่รวมอยู่ใน EP นี้ด้วยทำให้ครบ 4 mood ครับผม
อืม เราที่เราเลือกสี่เพลงมันก็เพราะว่าแทนอารมณ์ของเราเนาะในทั้งหมดสี่แบบ
ใช่ครับ แล้วก็เป็น4 mood 4 stage ของความรักที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยผ่านมาครับ
แต่จะมีแฟนๆบอกว่าไทแทนไม่มีเพลงแบบเขาเรียกอะไรข้างรักอ่ะเราจะครบทุกโหมดได้ยังไงใช่
ข้างรักยังไม่มีใช่ไหมครับ ก็อาจจะยังไม่ครบ mood ครับ แต่ว่านี่ก็คือ 4 mood ที่นำเสนอไปตอนนี้ก็อาจจะเห็นผมใน 4 แง่มุมครับ แต่ว่ารับรองว่าในอนาคตต้องมีเพลงที่คลั่งรักกว่านี้แน่นอนครับ
กดติดตามแล้วนะรอติดตามแล้ว
<laughs> รอติดตามครับ รอติดตาม
เพราะว่ามีหลักฐานจากการพูดในไลน์นี้แล้วว่าต้องมีแน่นอน จริงๆให้เลือกสี่เพลงนี้ค่ะคิดว่าเพลงไหนที่โอเคเอาอย่างแรกก่อนใช้เวลาทำนานที่สุด
ทำนานที่สุดเหรอครับ ทำนานที่สุด
สำหรับหนู
ไม่สามารถเลือกได้ครับผมรู้สึกว่าใช้เวลาพอๆกันกับทุกเพลงครับ ก็ทุกๆเพลงผมก็
เปลี่ยนไปจอหนึ่ง
จะมีการปรึกษากับทั้งทีมไทยแล้วก็ทีมเกาหลีครับ ก็ใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรครับกว่าจะเสร็จครับ
คือทุกเพลงมันก็มีความยากง่ายแตกต่างกัน
ใช่ครับ ก็ แต่ละเพลงจะมี process ครับ ก็คือ process ก็ บางเพลงก็จะเริ่มจาก beat ก่อน บางเพลงก็จะเริ่มจาก
ไม่เป็นไรแค่เพลง
เนื้อร้องทำนองก่อนครับ
แค่เพลง ถ้าเอาแต่ว่าปกติเวลาคนถามว่าชอบเพลงไหนที่สุดอันนี้มันตอบไม่ได้อยู่แล้วเนาะใช่ไหมมันยากมาก
ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าเวลาได้ยินคำถามนี้ผมจะนึกถึงตอนที่เรานั่งทำเพลงเพลงนั้นครับ
อืม
แล้วผมจะจำ moment ได้ว่าเราตั้งใจขนาดไหนเราทุ่มเทขนาดไหนซึ่งผม มองย้อนกลับไปแล้วเราเป็นความรู้สึกนี้กับทุกเพลงเลยครับที่ทำว่าเราแบบ ตั้งใจเราแบบคิดแล้วคิดอีกเราพยายามดู detail พยายามฟังให้ละเอียดก่อนที่จะปล่อยครับ
อืม ถ้างั้นขอเปลี่ยนใหม่เป็นมีท่อนไหนที่เขาเรียกว่า ชอบที่สุดไหมหรือว่าเราร้องบ่อยที่สุดดีกว่า จากในสี่เพลง
ท่อนเหรอครับในสี่เพลง
อืม
ผมว่ามันอยู่ที่ mood เลยครับมีหลาย mood ครับก็ ถ้า mood เศร้าๆเหงาๆหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นจากเพลง
อือหือ
Angel ครับก็เป็นท่อนที่ร้องว่า ก็ฉันมันแค่คนธรรมดาแล้วรู้ถึงแม้จะพยายาม
เออ
มีสิทธิ์อะไรไปรักนางฟ้าครับ
คือชอบท่อนนี้สุด
<laughs> ก็
เดี๋ยวมันต้องมีเหตุผลแน่นอน
รู้สึกมันบ่งบอกอารมณ์ในเพลงนั้นดีครับว่า inner เราคือเหมือนเรารู้สึกว่าเราก็เป็นแค่คนธรรมดาการที่เราไม่กล้าบอกความรู้สึกเรากับคนคนหนึ่งก็อาจจะ เพราะเราแบบมองเขาเหมือนเขาเป็นนางฟ้าเราเป็นแค่คนธรรมดาเราจะ
อืม
มีสิทธิ์อะไรไปรักเขาประมาณนี้ครับ
แต่ตอนนี้แฟนๆจะบอกว่าไม่ใช่ไม่เราไม่ใช่คนธรรมดา <laughs> เราจะตอบเขาว่าอะไรดี
ก็เป็นคนธรรมดาอยู่ดีครับ
ยังยืนยันคำเดิม
<laughs> ครับผม
มีแฟนๆถามมาว่าถ้าเป็นเพลง Wish Wish ถ้าเกิดเราขอหรือเราอธิษฐานอะไรได้ตอนเนี้ยหนึ่งข้อ
อธิษฐานตอนนี้เหรอครับไม่เกี่ยวกับความรัก
ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวถ้าแบบเลือกได้
ขออธิษฐานให้ประเทศไทยอากาศเย็นกว่านี้ครับ
เออสุดๆแล้วนะตอนเนี้ย
จริงร้อนมากครับ
อ๋อ แต่เราก็ยังไหวเนาะ
ไหวครับไหว
เราก็ยังพอสู้อากาศได้อยู่แท้
ก็ดีครับก็พอไปต่างประเทศจะได้ appreciate ว่าโอ้โหต่างประเทศอากาศเย็นมากครับ
โอเคเราขอ แฟนๆบอกว่าปีตอนเนี้ยใกล้จะครบ1 ปีจากที่เดบิวต์จริงๆถ้ามองใน1 ปีที่ผ่านมาของ TYTAN ในแง่การทำงานเนาะการเติบโตขึ้นของเราเนี่ยเราคิดว่าเราโตขึ้นในมุมไหนบ้างคะ
โหแน่นอนผมว่าประสบการณ์ครับก็คือตั้งแต่เดบิวต์มาผมได้มีโอกาสไปโชว์ที่หลายๆเวทีที่ผมฝันไว้ตั้งแต่เด็กได้ร่วมงานกับศิลปินหลายๆท่านที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานด้วยครับก็ดีใจมากๆแล้วในขณะเดียวกันพอเราได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองเราต้อง เก่งขึ้นกว่าโชว์ก่อนหน้านี้ยังไงเราสามารถ perform ได้ดีขึ้นยังไงบ้างเราสามารถ entertain คนดูให้ดีขึ้นได้ไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อือหือก็คือในแง่การทำงานที่เขาเรียกว่าก็พัฒนาขึ้นในทุกๆวัน
ใช่แต่ผมก็พยายามพัฒนาตัวเองทั้ง as a human being แล้วก็
ทำไมเน็ตอันไหน เอาสูงปะ
as an artist ด้วยครับ
เอา ถ้าเกิดว่าเรา สามารถเขาเรียกว่าเพิ่ม skill ได้หนึ่งอย่างในตัวเองเราอยากเพิ่ม skill อะไรคะ
skill เกี่ยวกับ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยเหรอครับ
ใช่
อือหือ skill เหรอครับ skill อยากให้ คือถ้าปกติผมจะเป็นคนที่เสียงจะตื่นตอนกลางคืนใช่ไหมครับอยากมี skill ที่ว่า ตื่นมา8 โมงเช้าแล้วเสียงตื่นเหมือนแบบ3 ทุ่มอะไรอย่างงี้ครับน่าจะเป็น skill ที่พิเศษมาก
คือหมายถึงว่าตื่นตอนไหนก็เสียงแบบ กริ๊ง
ใช่ครับก็คือ แน่นอนว่า warm เสียงก็ช่วยครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่เราแบบเสียง warm มาทั้งวันแล้วตอนกลางคืนน่าจะเป็นเสียงตอนที่เสียงมี energy ที่สุดก็อยากจะตื่นมาแบบ พร้อมกับ energy ที่เหมือน warm เสียงมาเยอะแล้วครับ
โอเค ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เมื่อกี้คือ skill ที่อยากเพิ่มเนาะ มีอะไรที่อยากลดลงไหม
ที่ลดเหรอครับ skill
ที่รู้สึกว่าเราแบบมีในตัวมากเกินไป
ผมไม่ skill มากเกินไป skill นอนเก่งครับ <laughs> ก็ถ้า เรียกว่าอะไรครับ เป็นคนนอนเก่งครับแต่ ถ้า skill ที่ ลดลงหน่อยก็คือนอนน้อยกว่านี้
นอนน้อยลง
นอนน้อยกว่านี้ได้
เคยนอนติดกันยาวนานที่สุดเท่าไหร่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงดีวะ
นับตอนไม่สบายไหมครับหรือตอนปกติ
เอาตรงปกติ
ปกติใช่ไหมครับ
อุ้ยหนักเขาคิดหนักเลยอ่ะ
เอาแบบว่างไม่มีวันหยุดไม่มีอะไรนะครับก็เคย สิบ12มั้งครับ12หรือ14นานอยู่ครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็จะพยายามนอนประมาณอย่างน้อย6-7 ชั่วโมงครับ
อือหือก็คือให้แบบร่างกายได้พักผ่อน
ใช่ครับ
มีคนถามมาว่าจริงๆอยากรู้รูทีนในหนึ่งวันของ TYTAN คือตั้งแต่ตื่นนอนเลยในช่วงนี้ในหนึ่งวันเราตารางเราเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ ก็ตื่นมานะครับก็จะ ดื่มอเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับแล้วก็ ถ้ามีงานก็จะออกมาครับเดินสายออกมาทำงานแต่ถ้า ว่างก็ ทานข้าวเช้าที่บ้านเสร็จแล้วน่าจะไปออกกำลังกายครับไปยิมครับ cardio ครับ อาจจะ ดูหนังสักเรื่องดูซีรีส์ครับ เล่นกับน้องหมา ทานข้าวกับคุณแม่ เล่นเกมบ้าง อัดเพลงบ้างครับประมาณนี้ครับ
อือหืออันนี้คือสำหรับวันที่แบบ
ว่างครับ
ไม่มีงาน
ใช่ครับ
อ่ะสมมติถ้าวันนั้นมีงาน
ถ้าวันนั้นมีงานผมก็จริงๆผมจะพยายามถึงมีงานถ้างานเลิกเร็วผมก็จะพยายามกลับไปออกกำลังกายให้ทันนะครับแต่ว่า ถ้า ถ้าทำงานทั้งวันก็ โหคิดอยู่ คือบางแล้วแต่วันครับบางวันผม ถ้าออกมาทำงานแล้วเกิด inspiration เกิดแรงบันดาลใจเราก็สามารถกลับไปถ้ายังมี energy เหลือก็จะกลับจะอัดเพลงจะ record สิ่งที่เราอาจจะจดไว้หรือว่าบันทึกไว้ในระหว่างวันครับก็เอามาอัดลงคอมจะได้เก็บไว้ครับใช่
มีอย่างที่แฟนๆอยากรู้ก็คือปกติไอเดียหรือว่าสิ่งที่มาเขาเรียกว่าเป็น inspiration ในการแต่งเพลงก็คือจะมาจากสิ่งรอบตัวใช่ไหมคะ
inspiration ครับ สิ่งรอบตัวครับสิ่ง ประสบการณ์ผมเองประสบการณ์คนรอบตัว หนังซีรีส์ที่ดู วิดีโอ YouTube หรือว่าแม้กระทั่ง รอบตัวนี่คือรอบตัวมากๆครับแม้กระทั่งว่าสมมติเดินออกไปข้างนอกเราอาจจะเห็น ป้ายหนึ่งหรืออาจจะเห็นแบบการเดิน ข้ามถนนคนเดียวเลยอาจจะแบบคิดไปถึงแบบ ความรู้สึกอยู่คนเดียวความเหงาของการอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้คือผมรู้สึกว่ามันคิด อะไรเล็กๆน้อยๆสามารถเก็บเกี่ยวมาเอามาเป็น inspiration ได้หมดเลยครับ
TYTAN พี่ขอไป เน็ตมันกระตุกแป๊บนึงนะ